เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้รูกเป็นสักขีพยานการมาถึงของสัตว์ประหลาดยักษ์สายพันธุ์หายมีใครบอกฉันได้บ้างว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น ราวความโกลาหลเมื่อสัปหลาดปิศนาโผล่ขึ้นมาจากแม่น้ำโขงและโจมตีจังหวัดบึงกาฬมึงขอมาแล้วมันก็ขาดทุกคนกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่เปลี่ยนเมืองทั้งเมืองให้กลายเป็นหายนะนาตาดขาดผู้คนจากโลกภายนอกเหล่าเจ้าหน้าที่และผู้คนในพื้นที่รวมถึงนักวิทยาศาสตร์ชาวจีนที่บังเอิญเข้ามาทำการวิจัยในไทยจึงต้องระดมกำลังทุกอย่างที่มี เพื่อจับสับปลาดขลั่งตัวนี้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปแอดนี่คือผลงานที่พร้อมผลักดันซ้อพาวเวอร์ไทยไปไกลกว่า6กประเทศทั่วโลกนำแสดงโดยเหล่านักแสดงฝีมือดีจากทั้งไทยและจีนโดยภาพยนตร์จะมี2เวอร์ชัน ทั้งเวอร์ชันไทยและเวอร์ชั่นจีนที่มีเนื้อเรื่องแตกต่างกันตัวมัน相互撕咬ซ攻击人类的案例激增和地理环境上的发生变化เรื่องหลังการมอบชีวิตให้สป,ปาราตัวใหม่ของเมืองไทยนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเพื่อให้ผู้ชมได้สัมผัสถึงขนาดที่สมจริงและความน่าทึ่งของไทยจู๋ลีทองคำผูกกำกับเลือดอีสานมาแรงเขาเลือกผสมผสานสองเทคโนโลยีต่างยุคเข้าด้วยกันตั้งแต่อนิมาทรอนิกส์ เทคนิคการสร้างหุ่นบังคับขนาดเท่าของจริงเพื่อช่วยให้เหล่านักแสดงสามารถต่อโตกับสัตประหลาดได้จริงๆหน้ากลอวนี่คือเทคนิคเดียวกับที่ฮอลลีวูดเคยใช้เพื่อม,มอบชีวิตให้กับทีเว็กซ์ใน Jurassic Park เทคน,คนิคนี้จะช่วยให้คนดูเชื่อว่าอสุรกายที่อยู่ตรงหน้ามีตัวตนอยู่จริงบนโลก โดยไทยจูขนาดสูงถึง9เมตรตัวนี้ถูกสร้างขึ้นมาอย่างพิธีพิถันโดยทีมงานที่ช่ำชองในการสร้างสัปประหลาดขนาดยักษ์ก่อนจะถูกส่งกลับมาที่ไทยเพื่อเข้าฉากที่อัดแน่นด้วยความตื่นเต้นท้าทายลุ้นระทึกเต็มไปด้วยน้ำลมและระเบิดก่อนที่ CGI จะมีส่วนช่วยในการเก็บรายละเอียด ให้ทุกอย่างดูสมจริงขึ้นไปอีกขั้นและยังช่วยเนยรมิตหลายชายที่เป็นไปไม่ได้ให้เกิดขึ้นจริงในส่วนของการออกแบบอสุรกายหน้าเกรงขามตัวนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าขาดยอดฝีมือยังจอดูเชลปรมาจารย์ด้านการดีไซน์สัตว์ประหลาดแถวหน้าของฮอลลีวูดเคยทำให้ผู้ชมตื่นตะลึงมาแล้วจากอวตารเฮลบอยเดอะเคบิลอินเดอะและมอนสเตอร์ไอคอนยุคใหม่ของอเมริกาอย่างโคลเวอร์ฟิล จดูเชลเนรมินไอคอนใหม่อสุรกายไทยด้วยการใช้ปลาดุกจระเข้และงูเป็นแรงบันดาลใจหลักในการออกแบบสร้างสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ใหม่ที่ทั้งโหดดิบและคาดเดาไม่ได้ตัวมันเหมือนปลาที่หัวมีหนวดยาวใหญ่ดูหนังมันจระเข้ไม่น่าเป็นไปได้หรอจงกล้าที่จะกลัว <S <S เพราะมันไม่กลัว บึ่งกา18สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์